ไปกาดมาตะเจ๊า ได้ป๋าดุกตั๋วแน่นๆ มาสองตั๋ว ตั๋วงามๆ อะ ก็เลยว่าจะมาแป๋งป๋าดุกผัดฉู่ฉี่กิ๋นกั๋น มาเถิงบ้านก็ขะใจ๋เอาป๋าดุกไปล้างทำความสะอาด ล้างเมือกล้างคาวออกหื้อหมดเนาะ แล้วก็หั่นเป๋นชิ้นๆ อย่างอี้ไว้ ส่วนเครื่องมันก็จะมีกระเทียมตุ๊บ พริกแดงหั่นแฉลบ ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้ก็คือพริกแก๋ง ป๋าดุกเฮาก็จะเอาไปทอดกรอบก่อน ก่อนตี้เฮาจะเอาไปทอด เฮาก็จะเอาแป้งทอดกรอบมาโรยบนตั๋วป๋าดุกก่อน แล้วก็กนคลุกเคล้าหื้อแป้งมันเกาะบนตั๋วป๋า เวลาเอาไปลงทอด น้ำมันมันจะได้บ่กระเด็น ป๋ามันก็จะได้กรอบตวย เนี่ย เฮาคลุกแป้งเรียบร้อยละ เฮาก็งว้ายไปตั้งเต๋าเลย พอน้ำมันมันเริ่มฮ้อนๆ แล้วนะ เฮาก็เอาป๋าตี้คลุกแป้งไว้อะ ใส่ลงไปเลย ใจ๊ไฟก๋างค่อนอ่อน ก้อยๆ ทอดไป ช่วงแรกๆ ตี้ใส่ป๋าลงไป ก็บ่ดีไปกนไปฟื้นป๋าเตื้อเด้อ บ่อั้นเดี๋ยวเนื้อป๋ามันจะเละ ละก็ติดกระทะ บ่เป๋นชิ้นงาม เมนูนี้นะ ฉู่ฉี่ปลาดุก เวลาเฮาไปกิ๋นข้าวราดแก๋ง เขาตักหื้อเฮาน้อยๆ เนาะ ถ้าตักราดข้าวนี่นะ เขาหื้อเนื้อป๋าแค่สองตี๋นน่ะ กิ๋นบ่อิ่มเนาะ มันตึงกิ๋นบ่จุใจ๋เนาะ สั่งเป๋นอย่างมา ก็ตึงได้น้อยเดียว พอป๋ามันเริ่มเหลืองแล้วนะ เฮาก็เร่งไฟแฮงเลย แล้วรอสักกำเนาะ แล้วเฮาก็ตักขึ้น สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน เฮาทอดป๋าแล้ว เฮาจะงว้ายมาผัดกั๋นเลย เอาน้ำมันใส่ลงไป พอน้ำมันมันเริ่มฮ้อนละ เฮาก็โจ้นกระเทียมตุ๊บใส่ลงไปผัดหื้อหอมก่อน ผัดกระเทียมเมามันมีกลิ่นหอมโชยก็เอาละ บ่ต้องหื้อมันเหลืองล้ำ แล้วกำนี้นะ เฮาก็จะเอาพริกแก๋งใส่ลงไปเลย ผัดพริกแก๋งกับกระเทียมสักกำก่อนเนาะ หื้อพริกแก๋งมันสุกสักกำก่อน ถ้าเฮาบ่ผัดพริกแก๋งหื้อมันสุกนะ เวลาเยียะกับข้าวแล้วละ มันจะมีรสชาติตี้ส้มอะ เนี่ย ผัดไปผัดมาพริกแก๋งก็เริ่มแห้งเนาะ เฮาก็เติมน้ำเปล่าใส่ลงไป เติมน้ำเปล่าบ่ต้องนักนะ ปอคลุกคลิกก็ปอ เนี่ย เฮาก็กนไปกนมา หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลยนะ หอมพริกแก๋งขนาดเลยอะ พอกนเข้ากั๋นแล้วเนาะ ได้ตี้ละ เฮาก็จะมาปรุงรสชาติ ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไป ฉู่ฉี่นี่นะ รสชาติมันจะต้องมีความหวานนำ มันถึงจะลำเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็ใส่ผงปรุงรสลงไปสักหน้อย เหยาะน้ำมันหอยใส่ลงไปหน้อย บ่ต้องใส่นักนะ บ่อั้นเดี๋ยวน้ำพริกเฮาจะดำ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วขาวใส่ลงไป และสิ่งตี้ขาดบ่ได้ก็คือเจ๊ชู เพิ่มความนัว เฮาก็ปรุงเต้าอี้ก็เอาละ แล้วก็กนคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เนี่ยหันก่อ พอเฮากนไปกนมา น้ำต๋าลก็เริ่มแตก ก็เริ่มละลายละ ตั๋วพริกแก๋งก็เริ่มงวดละนะ เนี่ย เฮาก็เอาเนื้อป๋าตี้เฮาทอดไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋น ก้อยๆ คลุกเคล้า ก้อยๆ กนไปเนาะ เนี่ย ระวังเนื้อป๋ามันแตกตวยนะ หันก่อ คลุกหื้อน้ำพริกแก๋งมันเกาะกับป๋าเนาะ หื้อมันเข้ากั๋นหื้อทั่วเลยนะ พอคลุกเข้ากั๋นดีละ ก็เอาใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกแดงหั่นสไลด์ใส่ลงไปเลย แล้วเฮาก็จะเพิ่มความหอมแหมหน้อย สาดน้ำป๋าใส่ลงไปทั่วๆ เลย เวลากิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ มันจะได้หอมน้ำป๋า แล้วเฮาก็กนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำนะ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้ละนี่ หันก่อ ได้ตี้ละนะ หอมขนาดเลย เนี่ย เฮาก็ตักใส่จานได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้ว หอมพริกแก๋งขนาดเลยนะ น่ากิ๋นขนาดเลย กิ๋นกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ เหมาะขนาด ลองไปเยียะผ่อกั๋นเด้อ จุๆ เลย ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น